สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องก้าวในช่องเก้าตามรอยกันนะคะ สำหรับ อี พี แรก ก้าวกับคุณแม่นั่งคิดกันหลายตลบเลยค่ะ ว่าจะนำเสนอตามรอยเรื่องใดก่อนดี เพราะหลายๆสถานที่ที่ก้าวได้ไป หลายๆเรื่องที่ก้าวได้อ่าน หลายๆเรื่องที่ได้เรียนรู้ทดลอง เป็นเรื่องราวดีๆ ที่เด็กรุ่นใหม่วัยประถมอย่างน้องก้าวควรทราบศึกษาเรียนรู้ และนำไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อตัวเอง ครอบครัวและสังคมค่ะ แต่ อี พี แรก ขอเป็นเรื่องใกล้ตัวกับจังหวัดที่น้องก้าวเพิ่งไปเยือนล่าสุด ในฐานะนักท่องเที่ยว นั่นคือจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เชียงใหม่หรือชื่อเดิมนพบุรีศรีนครพิงค์ ก่อตั้งเป็นราชธานีแห่งอาณาจักรล้านนาเมื่อกว่า เจ็ดร้อย ปีก่อนนะคะ โดยพระยาเมงรายมหาราชปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์เมงราย ต่อมาในสมัยพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช จังหวัดเชียงใหม่มีฐานะเป็นเมืองประเทศราช และเมื่อมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการปกครองส่วนภูมิภาค ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เมืองเชียงใหม่จึงเปลี่ยนฐานะเป็นมณฑลพายัพ และกลายเป็นจังหวัดในสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ จังหวัดเชียงใหม่จึงนับได้ว่าเป็นศูนย์กลางของจังหวัดในภาคเหนือ โดยเฉพาะเรื่องการท่องเที่ยว ที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จัก และได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะคะ เนื่องจากความพร้อมของแหล่งท่องเที่ยว ทั้งทางด้านธรรมชาติอันงดงาม ด้านศิลปะวัฒนธรรม และประเพณีของชาวเชียงใหม่ ที่เป็นเอกลักษณ์น่าประทับใจ และความพรั่งพร้อม ในเรื่องสถานที่พัก และบริการด้านการท่องเที่ยวต่างๆที่หลากหลาย จึงเป็นที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเยือนดินแดน ล้านนาเชียงใหม่แห่งนี้ นับล้านคนในแต่ละปีค่ะ ที่ตั้งของจังหวัดเชียงใหม่หรือเชียงใหม่นั้น ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของประเทศไทย ณ ละติจูด สิบแปด องศาเหนือ ลองจิจูด เก้าสิบแปด องศาตะวันออก สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ สามร้อยสิบ เมตร อยู่ห่างจากกรุงเทพมหานคร หกร้อยเก้าสิบหก กิโลเมตรค่ะ เมืองเชียงใหม่มีพื้นที่ประมาณ สองหมื่น ตารางกิโลเมตร ซึ่งมีขนาดใหญ่เป็นอันดับสองของประเทศ โดยแบ่งการปกครองออกเป็น ยี่สิบห้า อำเภอ โดยมีอำเภอเมืองเชียงใหม่เป็นศูนย์กลางของจังหวัดค่ะ โดยทิศเหนือของจังหวัดเชียงใหม่ มีรอยต่อติดกับเมืองเชียงตุงของประเทศพม่า ทิศใต้จรดจังหวัดลำพูนและจังหวัดตราด ทิศตะวันตกจรดจังหวัดแม่ฮ่องสอน และทิศตะวันออกจรดจังหวัดเชียงรายค่ะ ซึ่งคำขวัญประจำจังหวัดเชียงใหม่มีดังนี้ค่ะ ดอยสุเทพเป็นศรีประเพณีเป็นสง่า บุปผาชาติล้วนงามตา งามล้ำค่านครพิงค์สำหรับ อี พี แรก น้องก็ขอเกริ่นยาวสักนิดนะคะ แต่ยืนยันว่า อี พี สอง จะพาไปชมสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่แบบชิลๆค่ะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดปุ่ม Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องก้าวสำหรับ อี พี ที่สองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ